สื่อเขมรอ้างค่ะ ทหารไทยดับ ห้าพัน นาย หลังโดน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มไม่ยั้ง วันนี้ค่ะ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวกัมพูชา กัมพูเชียทแมเดลี่ ได้รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวจากทหารแนวหน้ากัมพูชาว่า ในช่วงสองวันที่ผ่านมาค่ะ ทหารไทยเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก จากการถูกยิงถล่มด้วยจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด รวมถึงอาวุธชนิดอื่นๆของกองทัพกัมพูชา ซึ่งอ้างว่าเป็นการปฏิบัติการเพื่อปกป้องอธิปไตยจากการรุกรานค่ะ รายงานระบุว่าทหารไทยจำนวนมากเสียชีวิตในป่า โดยภาพที่ปรากฏพิธีทำบุญตามประเพณีไทยนั้น เป็นเพียงศพของผู้บังคับบัญชาแนวหน้าที่ถูกยิงเสียชีวิตเท่านั้น ส่วนศพทหารไทยรายอื่นๆที่สามารถนำออกมาได้ ถูกนำไปเผาทันทีโดยไม่มีการจัดพิธีค่ะ แหล่งข่าวกัมพูชาประเมินว่ากองทัพไทยอาจมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าพัน นาย และบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งหมื่น นาย โดยบอกว่ากองทัพไทยมีการระดมกำลังพลเพิ่มเติม ขณะที่ทหารบางส่วนในแนวรบได้ถูกกล่าวอ้างว่ามีการใช้สารเสพติดเพื่อประทังความหิวค่ะ ส่วนอาวุธหนักของฝ่ายไทยรวมถึงรถถังถูกทำลายเป็นจำนวนมากประมาณ ห้าสิบ คัน รวมถึงอาวุธประเภทอื่นๆอีกหลายชนิด การปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายไทยในครั้งนี้ก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างหนัก ขณะเดียวกันค่ะ รายงานดังกล่าวยังระบุด้วยว่าฝ่ายทหารกัมพูชาได้แสดงความกล้าหาญและความเข้มแข็งในการปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยของประเทศ และสกัดกั้นการรุกรานของฝ่ายตรงข้ามค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN